เคยสงสัยไหมครับ ทำไมบางคนรู้มาก แต่กลับใช้ชีวิตอย่างสับสน ขณะที่บางคนพูดน้อย เรียนไม่สูง แต่กลับมองชีวิตได้ลึกซึ้งและสงบ ความต่างนี้ไม่ได้อยู่ที่การท่องจำ แต่คือปัญญาที่เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าสอนว่า ปัญญาไม่ได้เกิดจากการเชื่อ แต่เกิดจากการรู้ด้วยตนเอง วันนี้เราจะพาคุณมารู้จัก ห้า การฝึกที่จะทำให้ปัญญาเจริญ ฟังด้วยใจ คิดอย่างซื่อสัตย์ ภาวนาให้เห็นจริง อยู่กับกัลยาณมิตรที่พาใจใส และพิจารณาไตรลักษณ์ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้อาจเปลี่ยนสายตาใหม่ให้คุณเห็นโลก และเห็นใจตัวเองได้ชัดเจนกว่าเดิมครับ ปัญญาไม่ได้เกิดจากการท่องจำ แต่เกิดจากการดำเนินชีวิตอย่างรู้ตัว วันนี้เราจะพาใจค่อยๆ เปิดรับและวาง ผ่าน ห้า การฝึก ฟังธรรมด้วยใจที่อ่อนโยน ใคร่ครวญด้วยเหตุผลซื่อสัตย์ ภาวนาดูจิตเห็นความจริง อยู่ร่วมกับกัลยาณมิตรที่พาใจใส และพิจารณาไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หากเนื้อหานี้มีคุณค่า กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เรา เพื่อร่วมกันจุดแสงเล็กๆ ในชีวิตประจำวันครับ พระพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อ แต่เป็นศาสนาแห่งการรู้ด้วยตนเอง เห็นด้วยตนเอง และตื่นด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าต้องการให้ปัญญาเจริญขึ้นอย่างแท้จริง ต้องฝึกห้าสิ่งนี้อย่างครบถ้วน ไม่ใช่เลือกทำแค่ข้อใดข้อหนึ่ง แล้วหวังผลลัพธ์ และถ้าห้าสิ่งนี้เกิดขึ้นพร้อมกันในชีวิตใคร ชีวิตของคนนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม้ยังไม่ถึงนิพพาน แต่ความทุกข์จะเบาลง ความเข้าใจจะชัดขึ้น และใจจะไม่หวนกลับไปยึดติดกับความโง่แบบเดิมอีกเลย เพราะปัญญาไม่ได้ทำให้คุณเป็นแค่คนดี แต่ทำให้คุณเป็นคนที่มีแสงสว่างภายใน ไม่ว่าชีวิตจะเผชิญความมืดระดับไหน ก็หาทางออกได้เสมอ สิ่งที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้ คือหัวใจสำคัญของการเจริญปัญญา ไม่ใช่แค่คำสอนให้ท่องจำ แต่เป็นเส้นทางที่ใครเดินแล้วจะไม่มีวันหลงอีก หนึ่ง ฟังธรรม สุตมยปัญญา เริ่มต้นด้วยการเปิดใจเพื่อให้ปัญญาเริ่มเบิกบาน คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าปัญญาเกิดจากการคิดเองได้ทั้งหมด แต่ในทางพระพุทธศาสนา ปัญญาที่แท้จริงเริ่มต้นจากการฟังให้ลึก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าปัญญาขั้นแรกเรียกว่าสุตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการฟัง ไม่ใช่แค่ฟังผ่านหู แต่คือการฟังด้วยใจ ฟังด้วยเจตนาที่อยากเข้าใจ ไม่ใช่แค่เอาไว้ตอบโต้อวดรู้ การฟังธรรมที่แท้จริง ไม่ใช่เพื่อสะสมความคิดรู้ แต่เพื่อเปิดใจรับความจริงที่เราอาจไม่เคยยอมรับ การฟังเป็นเหมือนการเติมเชื้อเพลิงให้แสงสว่างในใจ ถ้าเราไม่เคยฟังเรื่องไตรลักษณ์ เราก็จะไม่รู้ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่เคยฟังเรื่องอนัตตา เราก็จะยังยึดว่านี่คือเราอยู่เรื่อยไป และถ้าเราไม่เคยฟังเรื่องกิเลส เราก็จะหลงคิดว่าความอยากคือเรื่องปกติของชีวิต แต่เมื่อได้ยิน ได้ฟัง ได้สัมผัสคำของพระอริยะ จิตจะเริ่มสั่นไหว เริ่มตื่น เริ่มรับรู้ว่า แท้จริงแล้วชีวิตที่เรากำลังยึด มันไม่มีอะไรเป็นของเราเลย มีคนเคยถามว่า แล้วจะฟังจากใครจึงจะเป็นการฟังธรรมที่แท้จริง คำตอบคือ ฟังจากผู้ที่พูดด้วยเมตตา พูดจากความเข้าใจ ไม่ใช่พูดเอเอามัน ไม่ใช่คนที่พูดเพื่อเอาดีใส่ตัว หรือขายความรู้ แต่คือผู้ที่พูดจากใจที่ฝึกมาแล้ว พูดด้วยความตั้งใจให้คนฟังหลุดพ้นจากความทุกข์ จะเป็นครูบาอาจารย์ ท่านที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ หรือแม้กระทั่งคำสอนจากพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเอง สิ่งเหล่านี้เป็นแหล่งน้ำธรรมที่บริสุทธิ์ ผู้ใดไม่ฟังธรรมเลย เหมือนคนเดินกลางคืนโดยไม่มีแสงไฟ ต่อให้มีศรัทธามากแค่ไหน ต่อให้มีความเพียรมากเพียงใด แต่ถ้าทิศทางผิดก็อาจเดินหลงไปตลอดชีวิต จิตที่ฟังธรรมอย่างลึกซึ้งจะเริ่มแตกต่างจากเดิม เมื่อเคยฟังว่าความโกรธคือไฟเผาจิต ครั้งต่อไปที่โกรธเราจะเห็นความร้อนในใจได้เร็วขึ้น เมื่อเคยฟังว่าความอยากเป็นตัวขับเคลื่อนทุกข์ เมื่อความอยากเกิดเราจะไม่หลงตามมันง่ายเหมือนก่อน นี่คือพลังของการฟังธรรม ไม่ใช่การสะสมข้อมูล แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตจากพื้นฐานเดิมทั้งหมด การฟังธรรมไม่จำเป็นต้องไปไกล แค่เปิดคลิปเสียงของพระอาจารย์ที่พูดอย่างลึกซึ้ง แค่หยิบหนังสือธรรมะดีๆสักเล่มมาเปิดอ่านด้วยใจสงบ แค่ตั้งจิตว่าขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังเพื่อรู้ เพื่อเห็น เพื่อวาง เพียงเท่านี้การฟังก็กลายเป็นการเปิดประตูปัญญา เพราะการฟังที่มีสติจะไม่จบแค่เสียง แต่จะกลายเป็นพลังเงียบในใจที่ค่อยๆส่องทางให้ชีวิตเห็นอะไรชัดขึ้นทีละน้อย แม้ไม่ได้เปลี่ยนทันที แต่ใจจะไม่กลับไปมืดเหมือนเดิมอีก และเมื่อจิตเริ่มรับฟังอย่างแท้จริง ก็พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ปัญญาขั้นที่สอง ปัญญาที่ไม่ได้แค่รับฟัง แต่เริ่มคิดเป็น พิจารณาเป็น สอง คิดใคร่ครวญ จินตมยปัญญา ไม่ใช่แค่ฟังแล้วเชื่อ แต่ต้องพิจารณาจนใจยอมรับ เมื่อฟังธรรมแล้วอย่าเพิ่งรีบเชื่อ พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เราหลงในเสียงของใคร ไม่ให้หลงติดในบุคคลหรือคำพูด แต่ให้ใช้สติและปัญญาพิจารณาด้วยตนเองว่า สิ่งที่ฟังนั้นจริงหรือไม่ จริงแค่ไหน และจริงกับชีวิตเราอย่างไร เพราะปัญญาขั้นที่สองคือ จินตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการคิด พิจารณาใคร่ครวญด้วยโยนิโสมนสิการ ไม่ใช่แค่คิดวนไปวนมา แต่เป็นการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง ซื่อสัตย์ต่อความจริง พิจารณาแบบไม่เข้าข้างตัวเอง ไม่อารมณ์ตัดสิน แต่ให้เหตุผลที่ตรงกับธรรม เป็นเครื่องชี้นำ พระพุทธองค์ตรัสชัดว่า อย่าเชื่อเพียงเพราะได้ยินได้ฟัง อย่าเชื่อเพียงเพราะคนพูดเป็นครูบาอาจารย์ อย่าเชื่อแม้กระทั่งสิ่งที่ตนคิดเองแล้วรู้สึกว่าใช่ แต่ให้พิจารณาด้วยปัญญาแล้วว่า สิ่งนั้นไม่ผิดจากธรรม นี่ไม่ใช่การสอนให้ระแวง แต่เป็นการสอนให้มีปัญญา เพราะแม้ฟังของจริง ถ้าไม่พิจารณาก็ไม่มีวันเข้าใจ ยกตัวอย่างง่ายๆ บางคนฟังธรรมเรื่องชีวิตไม่มีอะไรเป็นของเรา แต่พอเกิดปัญหาเรื่องเงินหรือความสัมพันธ์ กลับยึดแน่นกว่าเดิม หวงกว่าเดิม เจ็บกว่าเดิม เพราะอะไร เพราะแค่ฟัง แต่ไม่เคยใคร่ครวญให้มันซึมลงในใจ การใคร่ครวญคือการพิจารณาธรรมะให้สอดคล้องกับชีวิต ไม่ใช่ท่องเป็นทฤษฎี แต่เอามาไตร่ตรองว่า นี่ใช่สิ่งที่เรากำลังหลงอยู่ไหม สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันตรงกับทางแห่งปัญญาหรือเปล่า ความทุกข์ที่เราเจอมันเกิดจากความไม่รู้ข้อไหนบ้าง ยิ่งใคร่ครวญลึก ใจก็จะยิ่งชัด ยิ่งชัด ใจก็จะเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนจากการฝืน แต่เปลี่ยนจากความเข้าใจ การพิจารณาไตร่ตรองธรรมะ ไม่ใช่แค่ตอนนั่งหลับตา แต่ทำได้ทุกเวลาที่จิตมีสติ ตอนขับรถ ตอนกินข้าว ตอนโกรธ ตอนเหงา ทุกช่วงเวลาในชีวิต ล้วนเป็นสนามของการใคร่ครวญ ถ้าเราฝึกคิด ฝึกดู ฝึกวิเคราะห์อย่างมีธรรมะนำทาง ไม่นานธรรมะจะกลายเป็นสายตาใหม่ของจิต เห็นอะไรก็เห็นตามจริง ไม่หลงง่าย ไม่หลอกตัวเอง และเมื่อจิตเริ่มพิจารณาเป็น ใจจะเริ่มไม่เชื่องง่ายกับสิ่งลวง จะไม่หลงในคำหวานของโลก ไม่ตกหลุมพรางของอารมณ์ เพราะมันรู้เท่าทัน นี่คือพลังของจินตมยปัญญา พลังที่เปลี่ยนจิตจากผู้รับฟังธรรม มาเป็นผู้เข้าใจธรรมด้วยตนเอง และเมื่อความเข้าใจเริ่มเบิกบาน สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือลงมือปฏิบัติให้สิ่งที่เข้าใจกลายเป็นสิ่งที่เป็นอยู่จริงในใจ
สาม ลงมือปฏิบัติภาวนามยปัญญา ปัญญาแท้ต้องกลั่งออกมาจากความเงียบในใจ ไม่ใช่แค่คำพูดในหัว เมื่อฟังธรรมแล้วคิดตาม เมื่อใคร่ครวญจนเข้าใจ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ ลงมือปฏิบัติ เพราะธรรมะที่ไม่ลงมือทำก็เหมือนยารักษาโรคที่วางอยู่เฉยๆบนหิ้ง ถึงจะรู้ว่ายานี้ดีแค่ไหน ก็ไม่อาจรักษาโรคได้เลย จนกว่าจะกินยาเข้าไป จนกว่าจะปล่อยให้ยาออกฤทธิ์ในกาย ธรรมะก็เช่นกัน แม้จะรู้เยอะ พูดเก่ง เข้าใจเนื้อหา แต่ถ้าไม่ปฏิบัติ จิตก็ยังเหมือนเดิม ยังหลงอยู่ ยังดิ้นอยู่ ยังทุกข์กับเรื่องเดิมๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ปัญญาขั้นสุดท้ายที่แท้จริง คือภาวนามยปัญญา ปัญญาที่ไม่ได้เกิดจากใครสอน ไม่ได้เกิดจากการฟัง ไม่ได้เกิดจากการคิด แต่เกิดจากการเห็นความจริงภายในจิตของตัวเอง ไม่ใช่การคิดว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยง แต่คือการเห็นด้วยใจว่ามันเปลี่ยนจริงๆ ไม่ใช่การคิดว่าความโกรธเป็นของไม่ดี แต่คือการรู้ทันขณะความโกรธกำลังลุกขึ้นในใจ และสามารถวางมันลงได้ ด้วยสติด้วยสมาธิ การภาวนาจึงไม่ใช่การท่องบทสวด ไม่ใช่การนั่งหลับตาแล้วคิดเรื่องดีๆ แต่คือการฝึกจิตให้รู้เท่าทันตัวเอง รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในใจ และมันดับไปอย่างไร การฝึกภาวนาต้องเริ่มจากการหยุด หยุดอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง นั่งลงอย่างมีสติ หายใจอย่างมีสติ สังเกตอย่างเป็นกลาง ไม่ต้องรีบดี ไม่ต้องรีบสงบ แค่รู้ว่าจิตเป็นอย่างไรก็ตามรู้ บางวันจิตสงบ บางวันจิตฟุ้ง บางวันเต็มไปด้วยความอยาก ความกลัว ความขุ่นเคือง ทั้งหมดนั้นคือวัตถุดิบของการเจริญปัญญา ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องอยากได้อะไร แค่อยู่กับมันอย่างเข้าใจ ฝึกดู ฝึกยอมรับ ฝึกวาง ภาวนาคือการฝึกเห็นตามความเป็นจริง ฝึกให้จิตนิ่งพอที่จะไม่กระโดดตามความคิด ฝึกให้ใจตั้งมั่นพอที่จะไม่ไหลไปกับอารมณ์ และเมื่อเห็นบ่อยๆ เมื่อฝึกนานพอ จิตจะเริ่มตื่นขึ้นอย่างเงียบๆ ตื่นจากความหลง ตื่นจากความเคยชิน ตื่นจากภาพลวงของความยึด นี่คือภาวนามยปัญญา ปัญญาที่ไม่ได้เกิดจากใครสอน แต่เกิดจากสิ่งที่เห็นเอง เหมือนคนเดินผ่านทะเลเพลิง แล้วรู้ด้วยตัวเองว่าร้อนแค่ไหน ไม่ใช่แค่ฟังจากคนอื่นว่าไฟมันอันตราย และปัญญาที่เกิดจากภาวนาจะมั่นคง ยาวนาน และไม่หวั่นไหว เพราะมันไม่ได้ยึดอยู่กับความรู้ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในที่ลึกถึงราก ไม่มีใครภาวนาแทนกันได้ ไม่มีใครเห็นจิตของเราแทนกันได้ ไม่มีใครพาเราพ้นทุกข์ได้ นอกจากตัวเราเองที่ลงมือฝึกจริง เห็นจริง และปล่อยจริง และเมื่อฝึกภาวนาไปถึงจุดหนึ่ง เราจะเริ่มเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมภายใน ว่าจะก้าวหน้าหรือถอยหลังนั้น บางครั้งขึ้นอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยด้วยเช่นกัน สี่ อยู่กับกัลยาณมิตร เพื่อนแท้ของจิต ไม่ใช่คนที่เอาใจเรา แต่เป็นคนที่พาเราพ้นจากความหลง มีคำกล่าวหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ชัดเจนและลึกซึ้งมาก พระองค์ตรัสว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าเพื่อนดีมีค่าแค่บางส่วน แต่หมายความว่าทั้งหมดของการดำเนินชีวิตที่มุ่งสู่ความหลุดพ้น ต้องมีกัลยาณมิตรเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด แม้เราจะมีศรัทธา มีความเพียร มีการภาวนา แต่ถ้าอยู่ท่ามกลางคนที่หลอกลวง ชวนให้หลง ชวนให้วุ่น จิตก็จะค่อยๆหม่นหมอง จมกลับลงไปในโลกเดิมโดยไม่รู้ตัว เหมือนคนพยายามว่ายน้ำข้ามทะเล แต่มีคนเอาหินมาใส่เป้เรื่อยๆ ต่อให้ว่ายเก่งแค่ไหนก็เหนื่อย และจมในที่สุด ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราได้อยู่ใกล้คนที่มีธรรมะ แม้เขาไม่สอนอะไรเราโดยตรง แค่อยู่ด้วยใจก็สงบ แค่มองแววตาก็รู้สึกมีสติขึ้นมา แค่ฟังเขาพูด ก็เหมือนได้แสงสว่างมาสะกิดใจ เพราะคนที่ฝึกมาดี เขาส่งกลิ่นธรรมโดยไม่ต้องพูด เขาไม่ต้องพยายามแสดงธรรม แต่ตัวเขาคือธรรมะที่เดินได้ การอยู่กับกัลยาณมิตร ไม่ใช่เพื่อพึ่งพาเขาไปตลอดชีวิต แต่เพื่อให้เราได้เห็นตัวอย่างของคนที่ตื่นแล้ว ให้จิตเราได้รับการสั่นสะเทือนบางอย่าง ที่ทำให้ไม่อยากหลงอยู่อย่างเดิมอีกต่อไป พระพุทธเจ้าเองก่อนจะตรัสรู้ทรงสละกัลยาณมิตรที่เป็นครูที่ไม่ใช่การพ้นทุกข์ได้ และเมื่อตรัสรู้แล้ว สิ่งที่พระองค์มอบแก่พระอริยสาวก คือมรรคและมิตร เพราะไม่มีใครเดินทางไกลได้ ด้วยลำพังและไม่มีใครลุกขึ้นจากความหลง โดยไม่มีใครสะกิด ในชีวิตของเรากัลยาณมิตรอาจไม่ได้แต่งชุดขาว อาจไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง แต่อาจเป็นใครบางคนที่พูดคำหนึ่งแล้วทำให้เราหยุดคิดได้ทั้งวัน หรืออาจเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านแล้วเปลี่ยนใจเราไปตลอดชีวิต หรืออาจเป็นใครบางคนที่แม้จะเงียบ แต่ยืนอยู่ด้วยแล้วใจไม่กล้าคิดชั่ว คนเหล่านี้คือมิตรแท้ของจิต คือเชื้อเพลิงของปัญญา คือกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นความหลงที่ซ่อนอยู่ในใจ แต่ถ้าชีวิตเรามีแต่เพื่อนที่ชวนให้เพลิน ชวนให้หลง ชวนให้ยึดติด แล้วจิตเราจะไปทางใด บางคนภาวนาดีมากตอนอยู่คนเดียว แต่พอเจอคนพูดมาก หัวเราะเสียงดัง หลงโลกหนักๆ สติก็หลุด ปัญญาก็ลืมทาง สุดท้ายกลับไปจุดเริ่มต้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะฉะนั้น อย่าใช้แค่ความรู้ในการเลือกเส้นทางธรรม แต่ให้ใช้ปัญญาในการเลือกคนร่วมทางด้วย ถ้าอยากให้ปัญญาเจริญเร็วขึ้น งอกงามขึ้น ให้อยู่ใกล้คนที่ตื่นแล้ว ให้อยู่กับผู้ที่พูดด้วยความเมตตา ไม่ใช่พูดด้วยอัตตา ให้อยู่กับคนที่พาใจเราใสขึ้น ไม่ใช่ร้อนขึ้น แล้วจะเห็นว่า แม้ไม่ต้องฝืนตัวเอง แค่เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมภายในจิต ปัญญาก็ค่อยๆ แทรกขึ้นมาเอง และเมื่อปัญญาค่อยๆ งอกงาม จิตจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่าง ที่อยู่เบื้องหลังของทุกสิ่ง นั่นคือไตรลักษณ์ หัวใจของสัจธรรมทั้งปวง ที่พระพุทธเจ้าค้นพบ
ห้า. พิจารณาไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หัวใจของปัญญาคือการเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง โดยไม่บิดเบือนด้วยความอยาก นี่คือแก่นของพระพุทธศาสนา คือรากของปัญญา คือสายตาใหม่ที่ทำให้จิตตื่น แล้ววางได้อย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ธรรมทั้งหลายไม่ว่าดีหรือชั่ว เล็กหรือใหญ่ สูงหรือต่ำ ล้วนมีลักษณะร่วมกันสามประการ นั่นคือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สิ่งใดมีความเกิด สิ่งนั้นย่อมมีความดับ สิ่งใดแปรเปลี่ยน สิ่งนั้นย่อมไม่อาจให้ความสุขที่แท้จริง สิ่งใดควบคุมไม่ได้ สิ่งนั้นย่อมไม่ใช่เราหรือของเรา แม้เพียงแค่ฟังก็อาจพอเข้าใจในระดับหนึ่ง แต่การจะให้จิตยอมรับและวางสิ่งที่ยึดอยู่ได้นั้น ต้องอาศัยการพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกลายเป็นสายตาใหม่ของจิต ที่มองอะไรก็เห็นว่าไม่เที่ยง สัมผัสอะไรก็รู้ว่าเป็นทุกข์ ยึดอะไรก็รู้ว่าไม่ใช่ของเราเลยจริงๆ ลองดูสิ ความคิดของเราเปลี่ยนทุกวัน เมื่อวานอยากได้อย่างหนึ่ง วันนี้อยากอีกอย่าง ตอนเช้ารู้สึกดี ตอนเย็นหดหู่ จิตใจเรานี่เองคือเครื่องพิสูจน์อนิจจังที่ชัดที่สุด ร่างกายเราแม้ยังไม่เจ็บปวด แต่ก็แปรเปลี่ยนในทุกวินาที เส้นผมหงอกขาว ผิวหนังเหี่ยวย่น แม้ไม่เจตนาให้เปลี่ยน แต่มันก็เปลี่ยน นี่คือทุกขัง คือความบีบคั้นที่ควบคุมไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด แม้เราอยากควบคุมความคิด อารมณ์หรือชีวิต แต่สุดท้ายเราควบคุมไม่ได้จริง เราไม่สามารถสั่งให้จิตไม่ทุกข์ ไม่สามารถสั่งให้ร่างกายไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ทั้งหมดนี้คืออนัตตา ความว่างจากตัวตนที่แท้จริง การพิจารณาไตรลักษณ์ไม่ใช่แค่เพื่อรู้ แต่เพื่อให้จิตค่อยๆ ปล่อย เพราะจิตที่ยังไม่เห็นไตรลักษณ์จะยึดทุกอย่างว่านี่ของเรา ยึดร่างกาย ยึดชื่อเสียง ยึดความสัมพันธ์ ยึดความคิด แล้วก็กลายเป็นทาสของมันโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อใดที่จิตเห็นไตรลักษณ์จริง ๆ ความยึดจะค่อยๆคคลาย เหมือนเงื่อนที่คลายตัวอย่างเงียบๆ ไม่ต้องมีใครมาสอนให้วาง จิตจะวางเอง เพราะมันรู้ว่าไม่ควรถือ นี่แหละคือแก่นของการเจริญปัญญา ไม่ใช่เพื่อให้รู้เยอะขึ้น แต่เพื่อให้ยึดน้อยลง ไม่ใช่เพื่อให้ชีวิตมีคำตอบครบ แต่เพื่อให้ชีวิตมีที่วางอย่างสงบ ปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์คือปัญญาที่ไม่หลงไปตามโลก ไม่หวั่นไปตามอารมณ์ ไม่ต้องไปแสวงหาความสุขจากข้างนอก เพราะจิตเริ่มรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้คือจิตที่วางแล้ว ปล่อยแล้ว เย็นแล้ว และถ้าชีวิตนี้มีเพียงสิ่งเดียวที่ควรเรียนรู้ให้ลึกซึ้ง ก็ไม่ใช่เทคนิคการใช้ชีวิต ไม่ใช่เคล็ดลับความสำเร็จ แต่เป็นการเห็นตามจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน นี่คือแก่นของพระพุทธศาสนา คือรากของปัญญา คือสายตาใหม่ที่ทำให้จิตตื่นและวางได้อย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายไม่ว่าดีหรือชั่ว เล็กหรือใหญ่ สูงหรือต่ำ ล้วนมีลักษณะร่วมกันสามประการ นั่นคือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อเราฝึกฟัง ใคร่ครวญ ภาวนา อยู่ใกล้กัลยาณมิตร และเห็นไตรลักษณ์ จิตจะค่อยๆ วางสิ่งหนัก และปัญญาจะค่อยๆ งอกงาม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างของชีวิต เพราะเมื่อมีปัญญาเราจะหาทางออกได้ แม้ในวันที่มืดที่สุด แล้วคุณล่ะครับ จาก ห้า ข้อนี้มีข้อไหนที่แตะใจ และคุณอยากเริ่มต้นทำก่อนเป็นข้อแรก เล่าแบ่งปันไว้ในคอมเมนต์ เพื่อให้เราได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกันครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ธรรมะสวัสดี